สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับแล้วก็มาแล้วนะครับสำหรับในที่ในชุดสรุปนะครับเนาะก่อนจะไปรับชมนะครับเป็นสรุปล่างนะครับเน้นๆล่างเนาะงวดที่แล้วก็เน้นให้วิ่ง6รูด6ตัวเดียวนะครับงวดก่อนก็ให้0ก็มา30งวดที่แล้วให้6เนาะมาในที่ใน16ก็ถือว่าวิ่งตัวเดียวนี่ก็มานะครับงวดนี้ให้0ตัวเดียวก็มา030นะครับงวดวันที่1มิถุนายนก็ให้0ตัวเดียวมา09นะครับงวดนี้เข้าตัวเจาะงวดนี้เข้าแค่ในตัวเด่นนะครับเนาะ แล้วก็งวดนี้เข้าแค่ในตัวเด่นนะ7181ออกมา16นะใกล้เคียง นะครับมาดูกันนะครับว่าในงวดล่าสุดนะครับสรุป2ตัวล่างนะครับจะได้เลขเด็ดตัวเด็ดตัวไหนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอคนละไลค์นะครับเนาะใครได้6จากในชุดสรุปบ้างนะครับขอสักคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเนาะก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะครับมาดูใน2ตัวล่าง2ตัวล่างนะครับสำหรับในงวดของวันที่16นะครับกรกฎาคมนะครับเดือนนี้ก็หวยออก3วันนะครับก็ขอให้ถูกทั้ง3วัน3งวดเลยนะครับสำหรับในที่ในตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับไม่ใช่สิกุมภาเลย กรกฎาคม หลงมือแล้วนะครับถือว่ามันสิออกของเดือนกุมภาติเลข นะครับ เดือนกุมภาออก80ออก80กับ92นะ ก็ไม่แน่นะครับล่างออก80 92โอเคนะครับนั่นแหละก็เอานำตัวเลขมาจากในที่ในสูตรก่อนหน้านี้แหละนะครับที่จับให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรนี้นะครับในชุดเต็มล่าง สูตรนี้เต็มล่างนี่ถ้าเอาจริงๆก็เข้ามาก็หลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันเข้าล่างนี่ก็เริ่มมาตั้งแต่ใน09แล้วนะครับ0930นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน6116หลังๆนี่มาในตัวกลับเนาะ2งวดนี้นี่ มาในที่ในตัวกลับ นะครับส่วนเลขดับงวดที่แล้วก็เอาอยู่นะครับเลขดับก็เอาอยู่นะครับในที่ในหลัก10นี่ก็เอาอยู่นะครับหลัก10ก็ผ่านนะครับไม่มี1เลย นะครับหลักหน่วยก็ไม่มี6นะครับเนาะแต่มันก็เนี่ยเลขดับไปเป็นในเลขเด่นบนนะครับดับล่างเนาะแต่ก็เลขดับ ชุดเต็มล่างนะครับก็เข้าบนนะครับ0550ก็ยังมีติดมาในที่ในบนอยู่ นะครับงวดล่าสุดก็ในชุดเต็มล่างก็จะได้ในชุดเต็มๆแบบนี้นะครับเนาะ7 8 9 0นะแล้วก็9 8 7 6 5นะครับก็ลองแคปหน้าจอกันไป พิจารณากันได้นะครับหรือจะไปดูตัดกันนะครับกับในที่ในสูตรหลัก10สูตรหลัก10ล่างนะครับทั้ง3สูตร ทั้ง3สูตรในงวดที่แล้วนี่มันหลัก10มันไม่เข้ามันก็ไปเข้าในหลักอื่นนะครับเนาะ โดยเฉพาะในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็เข้ามาบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ สูตรที่2นะครับ ถึงจะไม่ออกไปในหลัก10ก็มาในหลักหน่วยนะครับนี่รอบก่อนมาในหน่วยนี่ ก็ถ้า4ตัวเนี่ยนะครับก็ สถิติก็หลายงวดแล้วนะครับเนาะสูตร72นี่10ล่างนะครับ ก็ตั้งแต่ในกุมภาเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11งวดนะครับถ้าอยู่ในเด่นบนนะครับมาทั้งหลัก10หลักหน่วย นะครับแต่มาที่ในหลัก10นี่ก็หลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับงวดนี้ไปหน่วย แล้วก็ล่าสุดได้789นะครับซึ่ง789นะครับก็มาชนกันในสูตร73สูตร73นี่ก็จะเป็นในสูตรเลขเด่นนะครับเลขเด่นหลัก10เหมือนกันแต่เป็นเด่น3ตัวนะครับสูตร73ก็ถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันก็หลุดแค่งวดนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็มาหน่วยอันนี้ก็มาหน่วยเหมือนกันแล้วก็มาหน่วยเหมือนกันถ้าจับชนกันทั้ง2สูตรเนี้ย นะครับ สูตรนี้ไม่ต้องชน สูตรนี้หลุดนะครับเนี่ย หลุดมา3งวดแล้วนะครับสูตร71 10ล่าง71นะครับ นี่แหละนะทำไมชื่อ71นะครับก็ใช้มาตั้งแต่ในงวดที่ออก71นะครับเนาะ เนี่ยเข้าแค่งวดแรกงวด2งวด3นะครับเข้าแค่3งวดถัดมาก็หลุดไปแล้วนะครับ2งวดเนาะ นะฮะ อันนี้ก็ไปหน่วยนะแต่เนี้ยมันไม่ชนกันเหมือนใน2สูตรเมื่อกี้2สูตรเมื่อกี้นะครับสูตร73แล้วก็72นี่มันก็ยังมีชนกันในที่ใน789อยู่นะครับเนาะ เนี่ย789 789เนี่ยนะครับ จะออกในที่ในหลักหน่วยอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับก็ชนกันในที่ใน78 67เนาะก็ไปออกหลักหน่วยงวดก่อนชนกัน901ก็ไปออกในหลักหน่วย นะครับอันนี้ก็99ชนกันเนาะก็ออกมาในหลักหน่วยเหมือนกันล่าสุดก็789นะครับแสดงว่าจะเน้น789ในที่ในหลักหน่วยแต่ก็ไม่แน่หรอกนะครับมันก็เป็นสูตรหลัก10นะครับเนาะสูตรหลัก10ก็ขอให้มันมาหลัก10นั่นแหละนะครับหรือจะไปดูในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ในงวดที่แล้วนี่รู้สึกว่า ล่างเดินดีสูตร16 10ล่างเดินดีนะครับเนาะเนี่ย ก็เข้านะครับสูตรล่างนะครับสูตรนี้ ล่าสุดสูตรนี้นี่ให้มาในที่ในเลขนี้นะครับ ก็ลองแคปไปทั้งหมดในสูตรนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับเนาะ นี่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับมันก็มักจะมาในที่ในเด่นล่างนะครับ 3ตัวนะครับปกติเป็น3ตัวแหละก็เพิ่มไปนะครับเป็น5ตัวเนาะล่าสุดก็4 5 6นะครับ4 5 6แต่ถ้ามันเก่าๆเนี่ยสูตรเก่าๆโอ้อันนี้ใช้มาก็ ตั้งแต่เป็นในปีที่แล้วแล้วนะครับสูตรนี้นี่ ทั้ง3สูตรนะครับเด่นล่างนะครับหลังหลัก10หลักหน่วยล่าสุดก็ รู้สึกว่า5นี่จะชนทั้ง3สูตรเลยนะฮะล่างจะมา5หรือเปล่าแต่ผมว่ามันชนกันเยอะไปนะครับชนเยอะไปนี่มันใช่ว่าจะมานะครับชนเยอะไปนี่ก็อันตรายนะครับที่มันจะไม่มานะครับเนาะอ่ะก็สรุปนะครับล่างในงวดนี้มาดูกันนะครับว่าจะได้ในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะเอาไปดูเป็นเพียงแนวทางนะครับในการไป เลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะใส่ละเขียนไว้ใส่ละวันนี้ ใครถูกใครโชคดีนี่ก็อย่าลืมนำเงินที่ถูกโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรางวดหน้าก็จะได้ถูกโชคดีกันอีกนะครับอ่ะก็มาสรุปล่างนะครับ ล่างนี่ในงวดนี้นี่ก็ให้ไปนะครับ ชอบงวดนี้ชอบไปในที่ในเด่น7นะครับเพราะว่างวดที่แล้วมันไม่มี เลขนี้7 7แล้วก็จะเป็นในที่ใน8 7 8นะครับสลับในเด่นล่างในงวดนี้ถ้าถามว่าชอบตัวไหนเยอะนะครับก็คงต้องเป็นนะครับในที่ในเลขนี้เลยนะครับก็จะเป็นในที่ในเลข7นะเดือน7ด้วยนะครับเดือน7เดือนนี้ออกไป3งวดหรือว่าจะเป็น7 3 <laughs> เอาง่ายๆแบบนี้แหละนะครับวิ่งรูดฟัน7ตัวเดียวเอาใครชอบนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับจับคู่ก็จะมีในที่ใน7 7 8นะครับ7 9 6 8 5 8แล้วก็จะเป็นในที่ใน6 4อ่ะเอาแค่นี้แหละนะครับเนาะคนจะถูกก็ซื้อแค่นี้ก็ถูกนะครับเน้นๆไปล่างนะครับงวดที่แล้วก็เข้าแค่ตัววิ่งนะครับเนาะ เข้าตัววิ่งหลายงวดแล้วนะครับวิ่งตัวเดียวล่างนะครับนี่แหละนะก็นำไปพิจารณากันได้นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครที่ชื่นชอบก็นำไปจับนะฮะนำไปติดตามเนาะใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับกับในชุดสรุปขอให้ถ้าตัวเจาะมันไม่เข้าก็ขอให้มาตัวเด่นนะครับนี่งวดก่อนให้6มา6นะครับเน้นให้0มา0เน้นให้0ก็มา0นะครับเข้า0 9 9 0ด้วยเนาะในงวดนั้นนะครับยังไงก็ขอให้มันเข้าเหมือนในงวดนี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ